เหตุการณ์นี้เจอตัวแล้วครับรู้ตัวแล้วคนใจร้ายที่ฆ่ารัดคอคุณยาย
อ้อ
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นหลานของผู้ตายด้วยนะครับ
ตกลงใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ เอกฮะ
ตอนแรกเอกปฏิเสธเอกบอกไม่ใช่เอกไม่รู้เรื่องสุดท้ายก็คือเอกจริงๆ
หลักฐานมัดชัดเจนเลยครับจากเหตุการณ์ที่ ที่เมื่อกี้เล่าไปนะครับในพื้นที่สมุทรสงครามมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คือเหตุการณ์นี้ที่คุณยายถูกฆ่ารัดคอน่าสงสารมากคือคุณยายเนี่ยถูกทำร้ายชกต่อยจนฟกช้ำไม่พอ
อืม
คนก่อเหตุเอาชุดชั้นในมารัดคอจนคุณยายสิ้นใจตาย
ค่ะ
แล้วก็เดินเท้าเปล่ากลับบ้านดังนั้นสืบจากรอยเท้าครับรอยเท้าคนก่อเหตุมันชัดมากรอยเท้าที่เดินจากบ้านคนตายไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
อืม
รอยขี้ดินที่พบ สัญญาณ จี พี เอส โทรศัพท์ หลักฐานทั้งหมดเหล่านี้ครับเลยมัดตัวจนเอกดิ้นไม่หลุดครับหลังจากเมื่อวานตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัย
นี่
หนึ่งในนั้นคือนายสุริยาหรือนายเอกอายุสามสิบแปดเป็นหลานชายผู้ตายผู้ตายคือคุณยายวันดีอายุเจ็ดสิบเอ็ด และตัวของนายเอกนั้นเป็นลูกชายอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ อย่างที่บอกว่าหลักฐานสำคัญที่ทำให้เขาต้อง สารภาพและดิ้นไม่หลุดก็คือรอยเท้าที่จุดเกิดเหตุรอยเท้าเปล่า เดินเท้าเปล่ามาแล้วเดินเท้าเปล่ากลับไปเลยดินโคลนมันก็ติดตามเท้าสิครับกลับถึงบ้านมันก็ตรวจสอบได้ไม่ยาก รอยเท้าตรงกันสัญญาณ จี พี เอส โทรศัพท์ของลูกสาวผู้ตายครับ ไอโฟน หก อยู่บริเวณแถวแถวบ้านของนายเอกนั่นคือพิกัดสุดท้ายที่เช็คสัญญาณ จี พี เอส แล้วเจอ ก่อนที่สัญญาณจะหายไป รวบรวมข้อมูลจนชัดเจนรัดกุมแล้วเชื่อว่านายเอกเนี่ยแหละเป็นคนขโมยเอาโทรศัพท์ไปแล้วเดินเท้าเปล่ากลับบ้าน ห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตรและปิดเครื่องโทรศัพท์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเสพยาที่บ้านเพื่อน บ้านเพื่อนห่างจากบ้านของนายเอกครับประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตรและวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้ ตามที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยครับ ตำรวจอยู่ระหว่างตามหาโทรศัพท์เครื่องดังกล่าวครับเพราะว่า ไปเจอว่าถูกเปิดเครื่องอีกครั้งแถวบ้านเพื่อนที่นายเอกไปเสพยา สันนิษฐาน อาจจะเอาไปแลกยาบ้าหรือเปล่า จากคำให้การของพยานเชื่อว่านายเอกนั้นน่าจะก่อเหตุคนเดียวครับ แม้ว่าเจ้าตัวจะปฏิเสธแต่ตำรวจมั่นใจว่าพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดได้ จึงขอศาลจังหวัดทุ่งสงอนุมัติหมายจับนายเอกในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายและลักทรัพย์ในเคหสถานช่วงเวลากลางคืนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญชาวบ้านในพื้นที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างมาก และสามารถจับคนร้ายได้อย่างทันท่วงที ฟังเพิ่มเติมครับ
เรา ได้นำ รอยเท้า นำเท้าของผู้ต้องสงสัยเนี่ยครับมาวัดเพื่อประกอบขนาดที่เราปรากฏอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับก็ประกอบร่องรอยก็เจือสมนะครับก็ใกล้เคียงกันมากที่สุดเลยครับตอนนี้เราเชื่อว่าคนเดียวครับตอนนี้เชื่อว่าคนเดียวครับ
ตำรวจได้ข้อมูลมานะครับว่าโทรศัพท์ iPhone ที่หายไปเนี่ยนายเอกน่าจะเอาไปให้ ผู้ชายอีกคนหนึ่ง ชื่อว่านายไข่ดำ คุณผู้ชมนี่ชื่อเขานะครับตามหน้าจอเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อเมื่อกี้ใครดูไม่ทัน ดูนะครับมอเตอร์ไซค์ที่กำลังขี่จากขวาไปซ้ายมือจอ นายไข่ดำคนนี้ที่ลูกศรสีแดงชี้ขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวๆแล้วก็เหมือนกับพันผ้าสีแดงที่หัวด้วยนะครับ นี่คือภาพวงจรปิด มักจะเข้ามาพัวพันเรื่องยาเสพติดกับกลุ่มของนายเอกหรือไม่อย่างไรอันนี้ต้องไปตรวจสอบขยายผลเพิ่มเพราะวงจรปิดนี้ไปเจอผู้ชายบนหัวของเขาเป็นหมวกกันน็อกครับอ๋อเป็นหมวกกันน็อกคล้ายกับนายไข่ดำที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในพื้นที่วันที่เกิดเรื่องก็เลยเชิญตัวมาสอบปากคำแล้ว อันนี้หนึ่งคนที่เชิญตัวมาสอบปากคำ เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร นี่นะครับ คนเสื้อสีแดงที่เบลอหน้าเอาไว้ ก็เดี๋ยวรอการตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง อีกหนึ่งคนครับนายหัวแดงหรือนายยงยุทธที่เชิญตัวมาสอบเมื่อวานนี้พบว่าไปร่วมเสพยาด้วยกันกับกลุ่มนายเอกและวงจรปิดภาพนี้ครับ นายหัวแดงเคลื่อนไหวในพื้นที่รวมกับเพื่อนอีก สองถึงสาม คนตั้งวงเสพยาด้วยกันแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ ตรวจฉี่ทั้งหมดแล้วเจอสารเสพติดก็คือฉี่ม่วงก็เลยดำเนินคดีเรื่องของความผิดตามพรบยาเสพติดครับ ในจำนวนนี้ถูกดำเนินคดีข้อหาความผิดเพิ่มเติมคือพรบอาวุธปืนด้วยมีอาวุธครอบครองโดยผิดกฎหมาย คุณปิยชาตินักข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับนางหนูดัดเป็นญาตินายเอกบอกว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย ก็สงสัยว่าน่าจะเป็นไอ้เอกเนี่ยแหละเพราะก่อนหน้านั้น ไอ้เจ้าเอกเนี่ยมักจะหลอนยาไปด่ายายวันดีถึงบ้าน สามถึงสี่ ครั้ง ยายเขาก็ไม่ขายของให้นะ เป็นไปได้ว่าไอ้เจ้าเอกเนี่ย มันน่าจะโกรธแค้นเรื่องเหล่านี้หรือเปล่า ญาติของนายเอกบอกว่าที่ผ่านมา เวลานายเอกเขาเมายาจะถือมีดมาขู่ฆ่า พ่อกับแม่แท้ๆอยู่บ้านไม่ได้อะครับ ต้องหลบ หลบไปอยู่ที่อื่น แม้กระทั่งยายเองก็เคยถูกนายเอกบุกมาด่าด้วย
อืม
ลองฟังดูครับ
ห้ามไม่ได้แล้ว อันแหละหลบมาอยู่ที่นี่เป็นคืนนะเนี่ย ผมเออพ่อของมันนี่แม่ของมันนี่หลบมาอยู่ที่นี่เป็นคืนปิดประตูเลยอยู่ในนี่เป็นคืนเลย ทำไมอ่ะ ไม่ไม่ลูกมันจะกล้าเอาถ้าออกไปมันถือปลามามันจะควันมันจะอุ้ยสุดยอดเลยบอกยายตัวสั่นนี่ ยายคิดว่าไม่มีคนอื่นมาแต่ไหนเลยคนนี้แหละสุดยอดเลย
พ่อของนายเอกครับยอมรับว่าที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยติดยาและเคยจะทำร้ายพ่อกับแม่จริงอันนี้พ่อ confirm หลังจากตำรวจ ได้หลักฐานมา ว่าลูกน่าจะไปฆ่ายายวันดีซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพ่อพ่อเองก็เสียใจครับเอาจริงๆนะอายมากแล้วก็เสียใจมากลำบากใจไม่กล้าไปร่วมงานศพเลย เหมือนว่าลูกเราอ่ะไปทำไม่ดีไปทำเลวไว้แบบนั้น หากลูกเป็นคนทำจริงๆพ่อจะปกป้องไหมเราก็ถามตรงๆเลยครับพ่อบอกว่าขอให้เป็นไปตามกฎหมายฟังชัดๆนะครับว่าพ่อยืนยันจะไม่ช่วยเหลือแน่นอนครับ
ก็ตามกฎหมายกันกันลักตั้นก็ปลอมก็เอาไปซะ ผมไม่จะว่าเลยเลยมันก็ไม่ไปช่วยเรา
อืม
ปะนั้นนะ
คือถ้าทำไม่ช่วย
กับ ไม่ช่วยว่าอย่าไปบอกเขาถ้าว่ารู้ตามจริงนะ
ค่ะ
อ่าอย่าไปบอกเขาว่าเออไม่ต้องกลัวโผ อ่าคือว่าเอาคนไหนก็คนนั้นนะเออ
อืม
ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจกัน
เบื้องต้นร่างของคุณยายวันดีนะคะครอบครัวก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละค่ะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าโดยเฉพาะช่วงพิธีรดน้ำศพเนี่ยใครเห็นภาพนี้คือน้ำตาไหลเลยนะคะ ลูกสาวของคุณยายวันนีอ่ะ
ครับ
เธอเห็นเหตุการณ์เธอเป็นผู้พิการนะคะคือเธอเป็นใบ้อะค่ะเนี่ย
คนก็อายุเยอะ สองสามพันปีหมื่นปีก็มี
รดน้ำอยู่กันสองคนแม่ลูกอะค่ะ
ไปนั่งอยู่บนสวรรค์
โอ้สงสารเลย
ส่วนมนุษย์ก็แล้วแต่ละยุค
คือ ร้องไห้แทบขาดใจจริงๆเพราะ
แล้วแต่ละสมัย
นี่ค่ะ
มนุษย์ก็ประมาณร้อยกว่าปี
เธอร้องไห้แล้วบอกแม่
ก็ลองปลอบใจปลอบใจกัน
แม่อยู่แบบนี้ค่ะ
ครับ
คือเธอก็ออกเสียงไม่ถนัดนะคะเธอเป็นผู้พิการทางการพูดด้วย
มานั่งมานั่ง
ลูกชายของยายวันดีก็บอกโกรธโกรธแล้วก็แค้นในเอกมากๆที่ทำแบบนี้มันโหดเหี้ยมเกินไปเพราะผลชันสูตรศพเนี่ยปรากฏว่าคุณยายวันดีเนี่ยนะคะ ถูกของแข็งทุบหัวจนเลือดคั่งคอหักซี่โครงหักใบหน้าถูกทุบตีตาเขียวช้ำเขาบอกวิอ่านผลชันสูตรแล้วแบบ มันพูดไม่ออกเลยอะค่ะ เป็นห่วงความรู้สึกน้องสาวที่สุดแล้วตอนนี้
ไอ้โกรธก็มันโกรธอะไรนะครับมันก็คือความแค้นแม้เชื่อชีวิตไปนี่ครับนะ แต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปล่อยไปเป็นไปตามหน้าที่ของตำรวจครับอีแต่จริงแค่ไหนนะครับครับครับ คือคือยังยังไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรที่ครับเพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
คดีนะคะวันนี้ตำรวจสอบปากคำนายเอกทั้งวันค่ะก็ให้สิทธิ์จัดหาทนายความให้ตามพื้นฐานของกฎหมายนะคะซึ่งเบื้องต้นเอกก็ยังคงปฏิเสธ แต่ตำรวจบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเอกเอกจะปฏิเสธเท่าไหร่ก็ได้ปฏิเสธไปแต่ตำรวจยืนยันว่าหลักฐานแน่นหนาและไม่ได้มีการจับแพะแน่นอน ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับเอกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะลักษณะดูค่อนข้างจะเครียดแต่เอกยังคงปฏิเสธเหมือนเดิมว่าไม่ได้ทำแล้วก็พูดประโยคยอดฮิตค่ะคิง
ว่า
ความจริงก็คือความจริงลองไปฟังนะคะ
ยืนยันว่าเราไม่ได้ มีส่วนกระทำผิดอะไรเนาะ
ไม่รู้ไม่เห็นครับผมเป็นน้าสาวผมเองนี่
อืม อืม
อืม
แล้วที่เขาว่าเราเป็นผู้ต้องสงสัยเรากังวลไหม
ไม่กังวลผมบริสุทธิ์ใจพอ
อืมคือเรามีหลักฐานยืนยันที่อยู่แน่นอนแน่ชัด
อืม
ชัวร์
ผมเชื่อว่าความจริงคือความจริงเข้าใจไหม
อืม
เคยเคย
ช่วงเวลาช่วงเวลาที่เขาคิดว่าช่วงเกิดเหตุแล้วเราก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหม อยู่บ้านไหม
ไม่ ไม่ได้ไปไหนอยู่ผมก็เที่ยวแต่แถวนั้นเนี่ยแต่ว่าก็มานอนอยู่นอนอยู่ที่บ้าน
อืมความจริงก็คือความจริงค่ะเอก
แต่ตำรวจก็มั่นใจดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าทางคดีก็แล้วกันนะครับ